สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> กินข้าวจนจะเบิดแล้วเพิ่งจะเปิดกล่อง พี่น้องคะ ลืมข้าว โอ้ย กล่องก็เป็นแนวนี้วะ สวัสดีทุกคนค่ะ มื้อนี้อีนางพามากินข้าวเช้าในแคมป์ มื้อนี้กินในแคมป์ค่ะ อากาศข้างนอกเหมือนฝนสิตกพี่น้อง ครึ้มๆ เนาะ ตกใจเบิดผัว <laughs> แล้วฉีดยาฆ่าหญ้า เห็นบ่ มันนี่กินข้าวกับปลาทอด ปลาตัวน้อยที่ว่าตกได้ เอามานำพี่น้อง เพราะปลาแช่ฟรีซเอาไว้ แล้วก็เอาออกมาละลายเหมือนเนื้อมันเละๆ ไงไม่รู้ แล้วก็เดี๋ยวแจ่วพริกผง มันนี่กินง่ายๆ ขี้คร้านเฮ็ดแนวกิน มื้อนี้ตอนแลงสิพากันขับรถกลับบ้านแล้วพี่น้อง <laughs> กลับสองมื้อคือเก่า กลับมื้อนี้เลย กลับมามื้อฮือ ไปเบิ่งต้นมันค่ะ ครั้งที่แล้วไปมันใหญ่ขึ้นแล้วมันบ่ แล้วก็ไปถอนหญ้า ถอนหญ้าออกแล้วก็พรวนดินขึ้น เดี๋ยวไปเบิ่งรอบนี้ว่ามันเก็บได้ยังพี่น้อง อีนางไปซื้อแจ่วสำเร็จรูปมา แบบเป็นผง อยู่ร้านไทยพี่น้อง 30 กว่าโครน แพงก็แพง ว่าสิเอาลองมากินเบิ่ง หวานจ๋อยเลยบอก แจ่วชนิดเผ็ดมากว่าซั่น เผ็ดห่าหยังหวานจ๋อยอยู่ เลยถิ่มเลยกินบ่ได้เลยหวาน ข้าวคั่วก็หลายมื้อ แล้วก็เฉพาะใส่ เขาให้ใส่น้ำร้อนแม่นบ่ ใส่น้ำร้อนผสม ใส่น้ำร้อนไปละเหนียวใช่ แล้วก็หวาน หวานอะ มันบ่มีความเผ็ดเลย มันมีแต่ความหวาน แจ่วชนิดเผ็ดมากห่าหยัง เสียดายตังค์ ละลายพริกผงกินคือจั่งสิแซ่บกว่า เฮ็ดหยังกันอยู่เนาะจ้ะ มาทักทายซื่อๆ กินข้าวในแคมปิ้ง กินข้าว <laughs> กินง่ายๆ พี่น้อง อากาศมื้อนี้เย็น แต่บ่ถึงกับหนาว เย็น เย็นหลายอยู่ บ่มีแดดเลย เหมือนฝนสิตกพี่น้อง ครับ สามีฉีดยาฆ่าหญ้า <laughs> เห็นบ่เนาะเห็นยาฆ่าหญ้าที่สามีข่อยถือบ่นั่นแหละ ยาฆ่าหญ้านั่นน่ะ หนูอ่านภาษานอร์เวย์บ่ออกแม่นบ่พี่น้อง <laughs> จะเล่าให้ฟัง หนูอ่านภาษานอร์เวย์บ่ออก แต่ว่ายาฆ่าหญ้าแบบนั้น มันจะมีรูปติดอยู่กับขวดมัน มันจะเป็นคือรูปคือเหมือนเมล็ดผัก แล้วก็หยอดลงดิน รูปนะรูปที่ติดอยู่นะสำหรับคนหนูอ่านภาษานอร์เวย์บ่ออกแม่นบ่หนูก็เบิ่งรูปเอาพี่น้องหนูเห็นรูปเหมือนเป็นเหมือนเมล็ดผัก หยอดลงดิน พอมันมีใบแตกออกมาจากดิน แล้วก็มีรูปมีท่าแบบว่าคนรดน้ำนะหนูก็เข้าใจว่ามันเป็นปุ๋ยพี่น้อง เออ เดี๋ยวสิให้เบิ่งโอ้อะอันนี้มันเป็นขวดน้อย มันบ่มีรูปหยอดเมล็ดเนี่ย มันจะเป็นรูปแบบเนี้ยติดอยู่กับขวด แต่ว่าอันอยู่บ้านน่ะ <laughs> อันอยู่บ้านมันจะเป็นรูปแบบว่าคนหยอดเหมือนคนหยอดเมล็ดผักหรือเมล็ดดอกไม้ก็แล้วแต่พอมันเกิดขึ้นมาแบบนี้แล้วแล้วก็จะมีอีกรูปหนึ่งอยู่ติดกันก็คือรูปเหมือนคนรดน้ำผัก เหมือนคนรดน้ำนะหนูก็เข้าใจว่ามันเป็นปุ๋ยพี่น้อง <laughs> ตอนปลูกผักไทยครั้งแรกนะพอเอาผักเอาเมล็ดลงดินแล้วมันเริ่มแตกออกมาหน่อยนึงหนูก็เอาอันเนี้ยแหละผสมน้ำแล้วก็รดตายเบิดเลยหนูก็ว่าเอา มันคือตายวะ ดินก็ซื้อมายังดี เออ เมล็ดผักก็แตกยอดออกมาแล้วมันคือตายเบิดวะบ่เข้าใจเจ้าของ ก็เลยไปถามผัวว่ามันคือตายเนี่ย ฉันรดอันเนี้ยเนี่ยปุ๋ยเนี่ยฉันใช้ปุ๋ยผัวก็หัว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 ขวนข่อยพี่น้องบอกมันบ่แม่นปุ๋ยมันเป็นยาฆ่าหญ้า <laughs> อุ้ยความปึกของเจ้าของพี่น้องนี่แหละย้อนอ่านภาษานอร์เวย์บ่ออกเนาะ ไอ้ผู้ใดสิไปฮู้แล้วไอ้เฮ็ดยาฆ่าหญ้าเป็นหยังคือจะต้องใส่รูปแบบนั้นลงไปแม่นบ่ล่ะพี่น้อง ผู้ใดคิดคือข่อยเนี่ย ฮึ สำหรับคนอ่านภาษานอร์เวย์บ่ออกนะ เออ ก็เบิ่งรูปเอาพี่น้องเบิ่งรูปเอาเบิ่งรูปคนหยอดเมล็ดผักนะแล้วก็รูปคนทำท่า รดน้ำผักนะก็เข้าใจว่าเป็นปุ๋ยตัวเนาะ อุ้ยยาฆ่าหญ้าอิหยังมาเฮ็ดรูปแนวนั้น <laughs> หัวขวนเจ้าของ ตายเบิดเลย <laughs> ปลาทะเลบ่แซ่บคือปลาไทยบ้านเฮาดอกพี่น้อง อีหลี ปลามันจืดๆไงบ่รู้ บ่แซ่บคือปลานิลปลาทู You say you go på do?
Nei, gonna catch you. Catch something to do.
สามีจะปั่นจักรยานลงไปข้างล่างห้องน้ำ กลับไปบ้านรอบนี้ชวนเรา ไปบาลาเกนพี่น้อง เราไปเก็บหอยชวนเราไปเก็บหอย เพราะว่าอยู่บาลาเกนนะสถานที่เก็บหอยเขาเปิดแล้ว เป็นพื้นที่สีเขียวแล้ว เจ้าเราจะพาไปบ่ดู บรรยากาศมา เราไปแล้วบอกว่า ปลาพวกเนี้ยปลา แซลมอนปลา โทสหรือว่าปลาอะไรที่ว่าไปตกได้ตัวน้อยๆนะพี่น้องหนูบ่กล้ากินหนึ่งเด้ หนูจะต้องทอดให้มันกรอบๆถึงจะกล้ากินย่านมันคาว ทอดใส่เกลือให้มันกรอบๆ ได้อิ่มหนึ่งอยู่
Take a bag.
หืม
I take a little trip back.
อือหือ เอาน้ำมา
A little bit paper.
เรียบร้อยอาหารเช้าพี่น้องกินง่ายๆซอสมะเขือเทศเบิดแล้วเดี๋ยวนี้เลยจะต้องไปซื้อ มื้อนี้ น้องอาก็มาทักทายพี่ๆน้องๆซื่อๆจ้ามากินข้าวเช้าทักทายพี่ๆน้องๆเนาะจ้าเนาะอยู่แคมปิ้งคือเก่าค่ะเดี๋ยวตอนแลงๆนู่นล่ะ 3 ทุ่มนู่นล่ะจังสิไป เดินทางกลับบ้านเป็นหยังจะต้องกลับ3 ทุ่มบ่เด้ เบิ่งอากาศ รอถ้าเบิ่งอากาศก่อนค่ะว่าอากาศบ่ดีมื้อนี้ก็คงสิกลับมื้ออื่นค่ะ ว่าอากาศมื้อนี้มันบ่มีแดดเลยมันเป็นแบบครึ้มๆเหมือนฝนสิตกนะแหม ช่วงฝนสิตก ตกก็ดีตกให้มันตกอยู่สตัมเน็ตค่ะ มันจะได้ตกรดน้ำผักเฮาที่เฮาปลูกเอาไว้ เราจะกลับไปเบิ่งต้นพริกต้นบะเขือที่หนูเอาออกไว้ข้างนอกนำพี่น้อง ตอนแรกเอาไว้อาทิตย์ที่แล้วเอาไว้ ในบ้านแม่นบ่ไว้ในบ้านแล้วทีนี้รดน้ำถิ่มไว้ก็มานี่อาทิตย์หนึ่งก็กลับไปเบิ่ง ต้นมันก็เริ่มแบบเหี่ยวๆอะนะมันบ่ได้น้ำแม่นบ่ล่ะ ทีนี้ก็ มารอบนี้ก็เอาออกไว้ข้างนอกค่ะเดี๋ยวกลับไปเบิ่ง ค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะแล้วพ้อกันคลิปหน้าจ้า